สาขาวิชาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ เน้นเรียนรู้ออกแบบและผลิตชิ้นส่วนหุ่นยนต์ รวมถึงการออกแบบและเขียนโปรแกรมควบคุมเครื่องจักร เรียนรู้แบบผสมผสานเพื่อออกแบบระบบอัจฉริยะ จบออกไปสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าขั้นสูง ฝึกออกแบบ วิเคราะห์แก้ปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า รวมไปถึงการติดตั้งระบบไฟฟ้าและควบคุมเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม อีกทั้งยังเน้นการศึกษาด้านอิเล็กทรอนิกส์ พัฒนาวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ไฟฟ้าสื่อสาร และโทรคมนาคม เพื่อออกแบบ ติดตั้งระบบ สร้างอุปกรณ์ รวมไปถึงการแก้ปัญหาเกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วย สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ เน้นองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมการผลิต ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีวัสดุและโลหะ เน้นการเรียนรู้การจัดการคุณภาพและการเพิ่มผลผลิต สาขาวิชาเทคโนโลยีปิโตรเลียม เน้นพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทางปิโตรเลียม การศึกษาวัดคุม มาตรวิทยา และการควบคุมระบบการผลิตปิโตรเลียม ปิโตรเคมี สามารถซ่อมบำรุงทางปิโตรเลียม และอุตสาหกรรมพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เน้นความปลอดภัยอาชีวอนามัย สิ่งแวดล้อม และพลังงานทดแทน อีกทั้งยังเป็นหลักสูตรปริญญาตรี ควบปวส เรียนจบมาได้ถึง2วุฒิอีกด้วย สาขาวิชาระบบโทรคมนาคมและเครือข่าย หลักสูตร 2 ปี จัดการเรียนการสอนแบบโมดูล จัดให้มีการฝึกปฏิบัติวิชาชีพในสถานประกอบการ 1 ปี ซึ่งร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นนำมากมาย ศึกษาเกี่ยวกับระบบรับส่งคลื่นวิทยุโทรศัพท์เคลื่อนที่ ระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ โทรคมนาคม และคอมพิวเตอร์ ศึกษาเกี่ยวกับโครงข่ายปลายทาง และเครือข่ายใยแก้วนำแสง อีกทั้งยังเน้นการศึกษาด้านเทคนิคเครือข่ายโทรคมนาคม และความปลอดภัย สาขาวิชาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน เน้นพัฒนานักออกแบบสร้างสรรค์ ทางด้านวิทยุโทรทัศน์ การถ่ายภาพ การผลิตภาพยนตร์ คอมพิวเตอร์กราฟิก แอนิเมชัน และ Interactive Media มีอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย มุ่งเน้นให้นักศึกษาสามารถลงมือทำและผลิตชิ้นงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การันตีด้วยผลงานระดับประเทศ